ทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การรีวิวใน SERIES DFN ใน part ที่ 2สำหรับ part นี้นะฮะ เป็นคิวของ Kriss SV นะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชำนาญ Kriss V เท่าไหร่ก็เล่นได้อารมณ์แบบขี้หมูขี้หมา อารมณ์แบบว่ากลางคู่กาดกลางคู่กาดโยนให้เด็กแถวบ้านก็เล่นได้นะ ไม่มีอะไรมากกับ Kriss SV ผมมองว่าเป็นปืนที่เล่นง่ายๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากมายสำหรับปืนนี้สเปค เหมือนเดิมนะฮะในซีรีส์นี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเพียงลายปืนที่สวยงามขึ้นเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์การย้อมแมวเหมือนเดิม <laughs> นะฮะกลับเข้าสู่ฉายานะฮะสำหรับปืน Kriss SV ผม ใส่ฉายาเป็นจะเป็นด้าน4หรือไม่ก็สไน4ก็ได้นะฮะแล้วแต่บางคน เพราะว่าด้วยความที่ว่า Kriss SV มันมี damage ที่น้อยบางคนอาจจะใส่ฉายาสไน4เพื่อให้มันแรงขึ้นก็ได้นะครับผมผมลองใส่ให้ดูสไน4จะยิงช้าแต่ไม่เป็นไรปืนกลเบาเอกลักษณ์ของมันคือมันยิงเร็วอยู่แล้วนะฮะยิงช้าขึ้นอีกหน่อยไม่มีปัญหา ห้องนี้เปิดระเบิดด้วยโอดีเลยนะฮะฉายาที่ผมใส่เป็นประจำมากกว่าฉายาวิ่งนั่นก็คือฉายาระเบิด ระยะขว้างระเบิดบวก1และรัศมีระเบิดบวก1นะฮะ เอาละ อาชา
โอ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเยอะเยอะเยอะโอ้เรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง
เอง ด้วย ทีม
โอเค เราจะสถานการณ์นี้ไปได้
ชอบภารกิจเลย เหลือเกิน
ตัวละตัวเวอะบึ้ม ไอ้ไม่ตายไอ้ตัวข้างล่างไม่ช่วยเลยเว้ย เฮ้ย ไอ้ยาเพิ่งสังเกตลาย บ้าเอ้ยเล่นตายไป2ตัวขอตัวหนึ่งนะเพิ่งสังเกตลายผมว่าลายนี่สวยนะค่อนข้างโอเคเลย อ๋อ อารมณ์มันแบบ มันเหมือนอัพทองเอ้ยเหมือนคิดทองอัปเกรดอะ
เดี๋ยวผมโยนคิดให้ดูเอาเปล่า
ซีรีส์ นี้ผมว่าสวยงาม อันนี้คิดทองอ่ะกูกำลังจะก้มเก็บ ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับคิดทองผมว่าคนละชั้นเลยนะเพราะว่าอันนี้สวยกว่า Definite สวยกว่า Definite
มันมีลายอื่นๆด้วยไงคิดทองมันก็แค่สีทองเฉย
มันดูมีลาย พื้นผิวของคิดทองมันดูแบบมันทองจริงแต่ว่าอันนี้มันดูแบบเข้มๆหน่อยอ่ะเหมือนทองชาหน่อยอ่ะ
ค่ะ
แต่มันก็ยัง
ชาแล้วมันไม่เจ็บ
ให้อารมณ์ มึงไปเล่นตรงนู้นเหรอนะเสือ
ที่ไอ
ให้อารมณ์ใกล้เคียงคิดทองแต่ว่าถามว่าดีไซน์ผมชอบมากกว่าเยอะเลย สวยกว่าเยอะ First impression
เอ้ยทำไม วิญญาณแชมเปี้ยนพี่ไม่เข้าสิงเลยวะ
ค่อนข้างโอเค เอาวิญญาณแชมเปี้ยนได้ไหมโอ้โห
เออ
ผมบอกแล้วว่าปืนซีรีส์นี้เล่นปุ๊บได้วิญญาณแชมป์เลยนะฮะแชมป์เล่นยังไงเล่นออกมาอย่างนั้นเลย ปืนนี้ขายพร้อมกับฝีมือแชมป์ด้วยนะฮะ
จ้า
ซื้อซีรีส์นี้ได้ฝีมือแชมป์ติดปืนมาด้วย ต้องบอกเลยว่าโอ้โหดิโอ้ยมึงว้าวจังไอ้สัส
เออว้าป้าเลยตัวนั้นน่ะ
ไอ้เชี่ยแม่ง ตัวกระพริบวาบวาบไปเลยไอ้ชิบหายไอ้เป้งเชี่ยไอ้
ผม เดีย
เนี่ย 3G ชิบหาย
ตามดี
เปลือง 3G จริงพวกมึงเนี่ย เออ เอามา กลับมาแล้วนะฮะก็เมื่อกี้วิญญาณแชมป์หลุดจากร่างไปแล้วตอนนี้เราเรียกวิญญาณแชมป์มาใหม่แล้วโอ้โหไอสัตว์ไอเด็กที่นี่มันว้าบ้า
โอ้มันมาอีกแล้ว
ไอเชี่ย ไอจันไร
ยืนทั้งตัว
ไอจันไรไอชิบหาย
โอ้เว้ย
โคตรเกลียด
ขอให้ความกราบสถิตอยู่กับท่าน อาเมน
เอา โดนอีกแล้ว
ปืนดีแต่คนเล่นเรากากนะฮะคนทำรีวิวกาก วัสซี วัสซี มุสซี
ซื้อสักกี่เดือนดี
ไอ้วับไอ้วับ
โอ้โหวิญญาณแชมป์มาว่ะจังหวะเมื่อกี้
เออเอ้ย
แชมป์ดีดเข้าล่างว่ะเฮ้ย โอ้โหวิญญาณแชมป์มานะฮะ headshot 4หัวแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหวิญญาณแชมป์ยังคงทำงานอยู่นะฮะหัวที่5วิญญาณแชมป์ลูดไม่ยั้ง
เออ
หลังไหมหลัง
เดี๋ยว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 ว้าย ตัวที่6นะฮะวิญญาณแชมป์ยังคงคิวอย่างต่อเนื่อง
โอ
คิว้กันไม่หยุดเลยจบแล้วเป็นไงวิญญาณแชมป์เข้าเป็นไงเห็นไหมฮะจังหวะนี้
ย
ดาวเต็มช่องล้นสแตทเลยบอกให้
แต่ ไอเพทำไมเพขึ้นมาที่หนึ่งแล้วล่ะ
ตัวที่ 1 นะฮะนับตัวที่1 2 3 4เดี๋ยวตามไปฮะกระโดดมาปุ๊บ2 3
อู้
โอ้เชี่ยมันสุดเลย
ไหวตกใจหมด
ไอ้ยา ไอตัววาร์ปอีกแล้วสัสกูเห็นชื่อมึงโดนยิงโดยตัววาร์ปนี่กูนี่ระแวงจริงเลย
เออ
โอ้ย ตัววาร์ป MP เรียกวิญญาณแชมป์มาใหม่ ปืนซีรีส์นี้ขายพร้อมฝีมือแชมป์นะฮะ โอ้โห60 นัดกาดได้1ตัวกูจะร้องไห้ เออ เดี๋ยวนะผมว่าผมต้องใส่
โอ้โห
โอ้แม่งว้าไปแล้วผมว่าผมต้องใส่ฉายาสไนสี่เอ้ยลั่นสี่อะไร โอ้ยไอเด็กวาร์ป กูกดหมดแม็กเลยสัส เพื่อมึงโดยเฉพาะ for you
<laughs>
that's good for you
ที่เราลั่นน่ะ
เอ้ามันโดดมาโดนปืนกูเฉยกูยิงลอยมั่ว
เอ้ยกูก็ยิงไล่ตูดมันอยู่ไว้ตายไว้ตายตัว
ๆบึ้ม
พี่
วับ
ไม่ตาย
ไป ขวามือพี่เก็บได้เยอะมันยืนกันมันแถมเลย
แม่งจะมาเหลา สัส มา ให้ปืนแชมป์ได้ทำงานหน่อยอ่ะจะ
แล้ว
จบว่ะ
ปุ๊บ
นี่เราแพ้อีกแล้ว
เปลี่ยนฉายาเนี่ย นี่ต้องใส่ฉายาที่เราคุ้นเคย เอาจะกูหัวห้องแล้วกูออกทำไมเนี่ย
วิ่งฮอ
หาห้องอะไรก็ได้คนไม่มี
หาห้องเนาะ
นี่ไม่มีแล้วอ่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนเซิร์ฟฮะเซิร์ฟนี้เรา
ห้า
หัวห้องย้ายห้องใหญ่เลย ไปสักเซิร์ฟ10กว่าเซิร์ฟ17แล้ว
อ้าว
ห้า
กัน
เดี๋ยวละ
Headhunter นี่ว่ะเกือบแล้ว Headhunter บอกเลยว่าคิดดีเสียเปรียบนี่17 19 17 19 มา
นี่ตามมา 18 9 19 19 19มา19
17 19กดเลย
โอ้ เด้งปะเนี่ยเด้ง
เฟเด้งเหรอ
เหรอเด้งไม่เด้งไม่เด้ง
โอ้
อ้าว
ผีอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะ
อืม
เนี่ยมันยิงทะลุมาไงอะฮัลโหล
นี่พี่มันค้างอะมันค้างอยู่บ้านอะตอนนี้ผมเห็นตัวใสๆอยู่บ้านอะ
เอ้ย
ขาวอยู่บ้านนี่
เออ
แคปให้
ไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
what
มันใส่อยู่ตัวที่บ้านนะพี่มันอยู่บ้านอะมันใส่อยู่บ้าน
อ๋อมัน โอเคโอเคเห็นตัวแล้ว
เราค้างอ้าวชิบหายไม่ใช่กูเด้งไปแดงนะไอเด็กเหี้ยมันย้ายฝั่งไอ้สัส
ทีมเห็นตัวแล้ว โอ้
มา
อ้าว
นี่กูก็ยังค้างอยู่ป้าย้ายห้องเลย ห้องกาก สัส
กี้ผมเห็นตัวใสๆอะ
ห้องแม่งค้าง Generator เอ้ย Training Camp Training Camp เนี่ย Demi Training Camp
เดียวกันเลยผมจะอยู่ฝั่งนี้
ไหน
Come on come on come on come on
เลยผมจะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ห้องเพิ่งเริ่มซะด้วยไม่สิห้องเริ่มไปนานแล้วนี่หว่า
เริ่มเอาแล้วทำไมมัน
นี่
แค่10ตัวเองอะ
ยะวิญญาณแชมป์มาเฮ้ยมาแล้ววิญญาณแชมป์มาแล้ว
โอ้ยไอ้เว
โอ้วิญญาณแชมป์มาวิญญาณแชมป์มา
ยิง
เอาละครับคุณผู้ชม ซีรีส์นี้ขายพร้อมวิญญาณแชมป์ โอ้โห ลั่นลั่นเบอร์ ไอ้เหี้ย
ไออยู่บนกล่องทำไมอะพี่
ตัวอ้วนเยอะจัง
สวัสดี
โอ้ไม่ตายเตะไอเวลแคน นี่ออกไปเตะเลย ออกไปเตะเลย
ร้ายจัง
ไปเตะไปได้ไหม
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
ตื่น
ไม่ต้องเก็บมันมาแล้วไอ้พวกนี้เลี้ยงเปลืองข้าวสุก
ลาย
โอ้ยระยะไกลแม่งยิงไม่โดน นี่ มันอยู่บนบ้านเลยเหรอ
พ่อโหดร้ายจัง
โอ้ย
เนี่ยระยะไกลมันสู้อักไม่ได้เพราะอย่างนี้แหละ นี่อาศัยดวงบางทียิงก็โดนหัว damage ยังไงก็ไม่สู้นะระยะไกล
โอเอ อืม นี่
อือหือ
เฮ้ย
ไอชิบหายกระสุนหมด DFN เหรอ DFN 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 DFN
โอ้โห โน
ไหนเอ็นวะ
แอบกันเลยไอ้ตูดไอ้ตูดมึง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ กูรู้เลยดูยิงไป
โดนเลยนะเดี๋ยว
ไว้มันเล็งมึงแล้ว
เดี๋ยว
ถูก
มันอยู่ข้างบน
โอ้โหบอกว่าข้างบนดีกว่าไหมบอกว่ามันเล็งแล้วกูจะรู้ไหมตรงไหน
<laughs>
ฮะบอกว่าบนหัว
ก็เรียกไม่ถูกไง
มันแรงกูแล้ว โธ่บนหัวจบ
พี่ไม้ถึกจังอะ
โอ้โห เอาแล้ววิญญาณแชมป์เริ่มติดไฟ
<laughs>
ไอ้สัส
โดนเหมือนกูเลย
โอ้วิญญาณแชมป์กูสะลุกโชน นี่แน่ตูดมือ
ไป ประเด็นเลยไอ้เคโทด้วยนะ
บนบ้านเราตัวนึง
นี่ไอเว ตายไอเว ไอ้เหี้ยเว
ปืนพี่โหด
ไอ้ไก่
พี่ไก่
ไอ้ไบไอเวมันจะวิ่งไปหาแล้ว
เห็นแล้ว
จานโหด
เดี๋ยวจบนี่ก็เตะมันออกแคน
เออ
ไก่
เวมันอยากย้ายแคนแล้วมันอยากย้ายแคนตัวสั่นแล้ว
ใช่
อุ้ย
ลาก่อนนะเวเซกูตาย
โอ้ my god
Say goodbye
I'm the no odd cat
อุตส่าห์หันมาเห็นกูอีกว่าจะย่องไปเงียบๆนี่ถูกอีกแล้วเม214482ในชื่อมึง
ไม่ทุยอะ
ล้ำอนาคตจังวะ
มึงโดนเมย์อีกแล้วเหรอ
ไอเม214482เนี่ย
เม
กูเกือบโดนเมย์อีกแล้ว
ชื่อแม่งล้ำอนาคตมากเลยนะ เลยระยะนะฮะคิดยิงไม่ถึงระยะเมื่อกี้
เชื่อป่ะจะมีคนตายเพราะสไน
ไม่เชื่อ เมย์ใครโมไอเมย์ไอเมย์กูเจอไอเมย์
ไม่ดีเลย
เอ้า
หมด ไม่ตาย
ไอ้สัส
เราไม่มีสไน
เฮ้ย
K2 เอ้ยมีสไนไม้ นี่มีคนตายแล้ว
ปึ๊บ
เจ็บไปเจ็บ
ไม่โดนด้วยซ้ำไอ้ตูด
โอ้หนอ
ใครเจ็บมึงมั่วเปล่าเว้ย
โดนศพว่าเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดนกู
ทั้งชื่อ ศพแน่เลย
ขว้างระเบิดไปเลี้ยว
โอ้ย
เอ้าไอ้ผ้าที่แม่งไม่ทะลุนี่หว่าลืมไปเลย ไอ้ยะกดเมาส์ลงเล็กน้อยนะฮะ
ก็
แล้วก็สองสอง
โอ้ยกูสานั่งไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ยหนีไม่โดนไปยิงไม่โดนก็เปลี่ยนจุดเลยนะฮะ
เฮ้ยไอเมย์โอ้ ยกูโดนเมย์ยิง ไอเมย์มันเก็บปืนกูอยู่อ่ะ
โอ้ย
ตาละตามละ เอจัดการ
ไอเมย์ไอเมย์อ้าว
สวยนะชอบดีไซน์ซีรีส์นี้ ถือว่าโอเค
เออเออ
จัดว่างามมาก
เมย์แบงมอบเมย์มอบ ไอเมย์ซะหน่อย
ขายเมย์ให้เอาไหม
เมย์อยู่ไหน
เมย์เพิ่งเกิดขวาซ้ายมือพี่มือพี่มือผม
เฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรเนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอ้
เย้เอ้ย
โดนเมย์อีกแล้ว
กูเหล่าทศกัณฐ์เทพจุงได้แล้ว เหล่าดีได้แล้วเย้เย้
มั่ว
ไอเมย์ไอเมย์อีกแล้วไอ
ร้าย
มี
เหี้ยกูโดนไอเมย์อีกแล้วอ่ะ
เออเป็นอะไรเป็นโรคแพ้เคทูไง
มันอยู่ทุกที่เลยวะ เอออ่ะไม่ได้ยิงคืนอีกต่างหาก
เออ อาหายสักด่านนะ
เกลียด
ตกแพ้ ตกแพ้เมย์
อืม อืม
ตามมาตามมา ต้อง23มันน้อยไปเปล่าวะ
เออ นี่สามก็ได้
ซีเห็ดลิง อยู่ฝั่งนู้นนะ
FC เห็บลิง
ลิง
ใจเย็นเด้อดิมีจะเด้งเด้อนั่นนี่
เออเออกดไปก่อนเลย
เออ กี่นาทีวะโอ้7 นาทีใช้หมดแน่นอน คลิปนี้ก็คงจะปาไป20 นาทีกว่า
ไอ้ข้างหลังโหดี ผ่านแล้วทำไมเนี่ย
โอ้ตกใจนึกว่าจะเจอมีเห็น K2 ยิงไม่ใช่
มาอีกปะวะ
อืม
ลิงมีเห็บด้วยเหรอ
มีดิ
กินเห็ดอี
มันก็ยังกินเห็บกันเองอยู่เห็นไหมล่ะ
อ๋อเหรอ เออ
มีสิ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เหรอตัวเองก็มีเห็บ
สัตว์
บนหัว รู้เราแล้วเราแอบ
โอ้ตายตายหาแล้วกูนั่นเห็บลิง
ลิง
เออ ดีดีดี
สี่
ไปหน้าไปห้าวไปถึงบ้านเขา
แอบเนียนบ้าน
คิดซิบรี จุดเด่นยิงเร็วยิงรัว
พี่เป็นไรคะอึ
ข้อเสียของคิดวีขาดความแม่นยำข้อดีกระสุนลั่นด้วยความรวดเร็ว
รีวิวอันนี้สุดจะอธิบายละเอียด
ลาลาลา มันจะยืนเบียดทำไมเนี่ยฮะมึงมายืนเบียดกูทำไม
อ้าวมันเป็นทะลุ
แขนสูงเหรอสัตว์
โอ้ย ลุยเลย
เข้าแล้วก็ยิงทะลุได้ เทพลิงล่วงไปโอ้วิญญาณแชมป์มาฮะโอ้โหจิตวิญญาณแชมป์ลุกโชนอีกแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ยังคงคิวต่อเนื่องกันอย่างไม่ยั้ง จิตวิญญาณแชมป์ยังคงทำงานเรื่อยๆเรียบร้อยถูกหมาคาบไปแดก
ลาด
จังหวะนี้วิญญาณแชมป์ว่าไงวิญญาณแชมป์โดนหมาล้านอีกแล้ว โอ้โหยิงแทบตาย ถ้าจังหวะนี้ยังไงแชมป์หลบมาได้แล้วสวนกลับมาสวนยังไงไม่ตาย เปลี่ยนมุมครับแชมป์ยิงได้แชมป์ต้องเปลี่ยนมุม นะฮะจังหวะนี้วิญญาณแชมป์สวมรอยมาแล้วเรียบร้อยคิวไปหนึ่งตัวโอ้โหยิงจนแม็กแทบหมดเลยทีเดียว
เถอะ
การไล่ล่าของระดับแชมป์ยังไม่จบนะฮะเรายังคงสามารถคิวได้อย่างต่อเนื่อง ตัวต่อไปจะเป็นใครเรียบร้อยวันเวเค ล่วงไปแล้ว
โอเค
ได้หนึ่งตัวโอ้โหแชมป์เก็บไปราวๆ10ตัวนะฮะ
โอ้โห
คิวเมื่อกี้โอ้โหนะฮะกลับมานับแต้มกันใหม่ คริสโซวีซีรีส์นี้ขายพร้อมฝีมือแชมป์นะฮะ แชมป์แตก <laughs> แชมป์แตก นะแชมป์กลับมาอีกครั้ง นักปราชญ์ยังมีพลาดโอ้ยอย่าสุดเลย
ผ่านมีแค่นับเธอ โอ้หนึ่งแดง แชมป์มีแชมป์ ยิงอยู่ข้างบนน่ะ
เอ้ยไอโคอาล่ามาร์โคอาล่าเนี่ย จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ยเห็นเปล่า
ตัวไหน
น่ะตัวที่มึงเพิ่งยิงตายเมื่อกี้
หน้ากากมันก็ของเต็มอยู่นี่ มีหน้ากากมีนี่อยู่แต่ไม่มีตัว
เออของ DFN ของซีรีส์
DFN
DFN หมดเลย
แต่ไม่มีตัว
อืม
เสร็จเลย
เติมเพื่อใคร
อ่ะ ขอปืนกับหน้ากากเทพๆพอ
โอ้ยมันมาแล
จะโดนอะไรยิง้
ว
ต่อ
โอ้ยไอเวมันอยากออกแคนจนตัวสั่นแล้วเดี๋ยวไม่เตะมันนี้มันเอาเคทูมาเล่นเนี่ย เวจบนี่หาแคนใหม่ part หน้าไอเวจะอยู่แคนอื่นแล้วนะฮะ
ลาก่อนเลย
เฮ้ยมีคนอยู่นี่มายัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป
ดูคุณแบบ
เออปลาติด โอ้โหระเบิดลาก็ แมชคิว
อื้อหือ
วิญญาณแชมป์กูบินเลยทีเดียว หน้าด้านจิมจิม
รู้ได้ยังไง
เสียงปืนอยู่ข้างใต้ไม่มีบ้างเพื่อนก็แสดงว่าคนอื่น
บัง
ไม่มีชื่อเพื่อนไม่มีหัวเพื่อนไม่มีบ้างไม่มีบ้าง
ชื่อ ไม่ใช่บัง
อ๋อ ผิดพลาดพอดีลงยิงเยอะไปหน่อยลงล็อกกี้เยอะไปหน่อย โอ้ยแน่นแท้แน่นแท้เนาะ
จังหวะเมื่อกี้นี่คือกูเห็นเลยเว้ยแม่งเห็นดีมแล้วใช่ปะมันก็ถอยหลังขึ้นไปเว้ยแล้วก็รีบวิ่งไป
แล้วก็ง้างกลับมาง่ายโง่เจมเจม
โอ้โห
โบเล
เราแพ้อีกแล้วอ่ะตัวไรอ่ะแพ้อีกแล้ว
คนมันโหดช่วยอะไรไม่ได้ โอเคนะก็เนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวใน Kriss Super V คงต้องขอจบทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับ ปืนใน SERIES DFN นะฮะยังมีอีกถึง2กระบอกนะฮะเรายังเหลือ OA และ M200 นะฮะที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวและก็มี LG ที่รีวิวไปแล้วนะฮะ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืม กดด้วยกดเถอะ Subscribe กดเอาไว้ และเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับคลิป video นี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ทีมงานจะลายุทธไหมฮะ
ตายไม่มียูส
บุย
ไม่มียุทธใช่ไหม
บาย
ลาคุณผู้ชมบาย